สวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาทำรำบ่มฝรั่งบ๊วยนะครับ วันนี้มาด้วยสูตรใหม่นะครับ มาแชร์สูตรรำบ่มฝรั่งบ๊วย ว่าผมจะมีส่วนผสมอะไร นานาก็ไปรับชมกันเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับน้ากุ้ง channel คนชอบตกปลานะครับ ไปครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปทำการผสมกันเลยนะครับ ส่วนผสมของเราก็จะมีน้ำมันเก่าที่ว่าเราไว้ทอดหมูทอดอะไรนะครับ ที่ว่าใช้ไปแล้วนะครับ เราไม่ทิ้งนะครับ เราจะเก็บมาเป็นส่วนผสมของรำหมักนะครับ นี่ก็คือ ได้ปั่นทำให้เป็นละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น <coughs> ฝรั่งบ๊วยนะครับ จะเอามาทำเป็นรำหมักนะครับ มันจะมีรำด้วยกันสี่ถุงนะครับ ไปครับ เราไปทำการผสมกันเลยครับสูตรใหม่ครับ สูตรนี้ เราเห็นฝรั่งออกกลิ่นหอมๆดี ผมก็จะเลยเอามาลองทำรำหมักรำบ่มดูนะครับ สูตรผมก็หมักอย่างน้อยก็ สี่ถึงห้าวันครับ ถึงจะเอาไปใช้ได้นะครับ เคยลองอยู่ สองสาม วันกลิ่นไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ครับ ก็เลยยื่นระยะเวลาให้มันเยอะกว่าเดิมนะครับ เลยหมักเป็นอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยนะครับสูตรนี้เด็ดเหมือนกันนะครับ สูตรนี้ไปครับ เอาไปผสมกัน เราก็เทรำลงไปก่อนนะครับ อันนี้คือรำคั่วครับ รำคั่วสองถุง ใส่รำคั่วสองถุง อันนี้ก็จะเป็น ลำสดของเรานะครับ ลำสดธรรมดา ไม่ใช่ลำคั่วแต่อย่างใดนะครับ ลำคั่ว ลำคั่วสอง ลำสดสองนะครับ ครับ อัตราส่วนเราจะใส่สองต่อสอง นี่ลำสด สองกันนะ นี่ก็จะเป็น น้ำมันพืชนะครับ แต่ว่าเราจะใส่ ส่วนผสมตัวนี้ก่อน นะครับ ผมหมักไว้ หมักไว้คืนหนึ่งนะครับ เป็น แกนกลางของฝรั่งบ๊วยนะครับ ผมจะไม่ใช้ใช้เนื้อของเขานะครับ ผมจะใช้เป็นแกนกลาง เป็นพวกในพวกอะไรมันอย่างเงี้ยครับ อยู่ อยู่ในอันนี้มันไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อครับ กลิ่นก็ถือว่าหอมพอสมควรได้นะครับ ไปครับ ไปผสมกันเลยครับ ครับ ฝรั่งบ๊วย ลำหมักมะม่วงหวานของเราก็ประสบความสำเร็จนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้ เราก็เลยมาเริ่มต้น ต่อด้วยสูตรใหม่กันเลยนะครับ ลำหมัก ฝรั่งบ๊วยครับ สูตรนี้ ทำแล้ว หมักอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะ ไปเทสให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ เราก็จะบอกว่าลงหมายไหนหมายไหน ใช้สูตรไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำมันพืชนะครับ ใส่ไปแล้ว น้ำมันพืชเพื่อใส่ให้ กลิ่นแตกตัวเร็วนะครับ ว่ามันจะไปกระทบกับน้ำนะครับพอมันเป็นลำเราไปกระทบน้ำปุ๊บ มันก็จะทำให้ประกายขึ้นมาก็จะทำให้แตกตัวไปไกลๆให้ปลาได้กลิ่น ได้อะไรเร็วนะครับ ดึงกลิ่นเรียกเสียงไอ้กลิ่นปลา ให้กลิ่นปุ๊บมันจะเข้าเร็วกว่าเดิมนะครับเพราะว่ามันจะได้แตกตัวนะครับ นะครับ เรามา ทำการเคล้าให้เข้ากันเลยนะทำการหมักนะครับ กลิ่นหอมนะครับ กลิ่น โอเคนะครับ ผมจะเน้น ทางหมายลมแรงๆนะครับลมแรงๆน้ำไหลๆอย่างเงี้ย ปลาจะได้กินเร็ว ถ้าแบบน้ำนิ่งๆหน่อยก็ ยัง คิดหาสูตรนะครับ เพราะตั้งแต่ที่ผม ทำคลิปลงก็ทำสูตรนี้มาก็คือว่า ไปโดนแต่ไม้ลมแรงๆนะครับ ลมแรงๆน้ำไหลๆ ปลาเข้าเร็วนะครับสูตรนี้ สูตรที่ผมทำมา ตามคลิปที่ว่าผมผมได้ลงไว้นะครับ สมมติเราหมักไว้นะครับก่อนเราจะลงหมาย เราก็ ที่ว่าผมไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ผมก็หมัก หมักลำมะม่วงหวานไปนะครับ ผมก็ผสมแค่ ขนมปังถุงเดียวนะครับ ไม่ได้ผสม อะไรเยอะแยะนะครับ สูตรผมแค่นั้นนะครับ ก็เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วใส่แค่ขนมปังถุงเดียวก็คือว่าใช้งานได้เลยนะครับ ท่านนานาที่ว่าถามมาว่าก่อน ก่อนลงตก ถึงหมายอย่างนี้ต้อง ผสมอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้าถ้าถ้าเราจะเพิ่มอัตราให้มันเยอะขึ้นเราก็ ใส่ รำถุงหนึ่ง ขนมปังอีกถุงหนึ่งแค่นั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นผม ใช้ระยะเวลา ไม่นานก็ผมก็จะใส่แค่ขนมปังแค่ถุงเดียวนะครับ ตามคลิปที่ผมได้ ลงให้นานาได้ ได้รับชมกันนะครับ ประมาณนั้นนะ ผมไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะนะครับ เพราะว่าส่วนผสมเราก็ได้ หมักเข้าไปใน ตัวรำบ่มอะไรเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเราไป ผสมให้อัตรา การที่เราผสมไว้แล้วให้มันเพิ่มขึ้นปริมาณเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นเฉยๆนะครับ ถ้าผสมเยอะก็ไม่ดีแล้วกลิ่นกลิ่นที่เราหมักไว้มันก็ จะเจือจางลงไปนะครับ อันนี้ก็พูดเพื่อให้เป็นความรู้นะครับ ใส่เยอะกลิ่นก็จะหายที่เราหมักไว้ก็ จะไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับ ก็เหมือนเราโยน ขนมปังลงน้ำแค่นั้นนะครับ อืม สูตร สูตรใหม่คิดค้นได้เมื่อคืนนะครับ เวลาว่างๆทำงานเสร็จปุ๊บ จับปากกาได้ก็ จดไว้เลยนะครับ จดบันทึกไว้ พอถึง ออกมาเราก็ไป ซื้อส่วนผสมมา ทำกันว่ามีอัตราส่วนอันไหนบ้างนะครับ สูตรนี้ทำแบบง่ายๆนะครับ ถ้านานาท่านใดที่ว่าสงสัย อะไรยังไงก็ คอมเมนต์สอบถามผมมาได้นะครับ ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ลงหมายไหนผมก็จะ บอกนะนะว่าใช้สูตรไหนลงหมายไหนหมายไหน น้ำยังไงบรรยากาศแบบไหนน้ำขุ่น หรือไม่ขุ่นนะครับ ถ้าน้ำขุ่นเราจะจะใช้ อีกแบบหนึ่ง เราก็จะเพิ่มปริมาณกลิ่นอีกอย่างหนึ่งเข้าไปนะครับ เริ่มเข้ากันแล้วนะครับ ลำหมักบ๊วยหวาน สูตรผมก็จะทำแบบแปลกๆนะครับ สูตรแปลกๆปลากินเร็วนะครับ นะครับเขาเรียกลำบ่มลำหมักก็จะประมาณนี้ ก็จะไม่ได้ใส่ อะไร มากมายนะครับ ก็จะมาแชร์สูตร ที่เราได้ ทำไว้ แล้วก็จะบันทึกไว้ทุกๆคลิปนะครับ ถ้าสูตรไหนใช้ดีผมก็จะ ลงคลิป เทสมาเรียบร้อยแล้วก็จะลงคลิป ให้นานาได้รับชมกันนะครับตามสูตรนั้นสูตรนี้ เรื่อยๆนะครับ ผมก็จะลองสูตรเทสสูตรใหม่ไปเรื่อยๆนะครับไม่ไม่ไม่ซ้ำกันนะครับ ไปเรื่อยๆ ทำไว้แล้วก็จะหมักไว้ หมักไว้หมักไว้ถึงเวลาเราก็ไปเทส ตามหมายที่เราต้องการนะครับ ยำก็ยำให้เข้ากัน พอเราใส่ภาชนะเรียบร้อย มันก็จะได้ เข้ากัน อย่างนี้ครับ แบบนี้ก็ถือว่า โอเคนะครับ ก็ผ่านการตรวจสอบมาเรียบร้อยนะครับ หมายไหนหมายนั้นนะครับไม่เคยพลาดสักหมายนะครับ ตั้งแต่คิดค้นสูตรใหม่ๆขึ้นมานะครับ จะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ ยังไงก็ฝาก คลิปนี้เป็นแนวทางด้วยนะครับ ได้มาแชร์ประสบการณ์ที่ว่า ได้ใช้ มานะครับ ก็เอามาแนะนำให้ นานาได้ ไปเป็นแนวทางได้ ทำกันดูนะครับ ก็ถึง ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝาก น้ากุ้ง channel คนชอบตกปลาด้วยนะครับ ใครที่เข้ามา ชม ช่องน้ากุ้ง channel คนชอบตกปลาก็ขอให้ รวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะครับ เจริญทั้งหน้าที่และการงานนะครับก็ขอกราบสวัสดีครับ